ครับ น้ำบ่ต้องลงยากเนาะ เพิ่นก็ได้ <laughs> เพิ่นลากปลาเกษตรน้ำขึ้นมาครับพี่น้องครับ ครับ คุณแม่ก็พากันมาฮื้อเอาครับ ปลา เอา มันๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวน้อยพาพี่น้องมาเบิ่งเซียนแหเซียนสะดุ้งเพิ่นพาปลานะครับ พาปลาหนองสระข้างวัดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ วัดโพธิ์ชัยครับ ทางบ้านหนองบัวสิม ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครครับ หนองบัวใหญ่ครับ ราคาบัตร 50 บาทพี่น้องครับ นะครับ บ่าวน้อยมาสวย มาบ่ทันเพิ่น มาบ่ทันเพิ่นเปิดนะพี่น้องเนาะ เอา ลุ้นกันเลยพี่น้องครับ ลุ้นกันเลยนะครับ เป็นปลาน้อยครับ คุณแม่เพิ่นยกขึ้นมา บ่าวน้อยเพิ่งจะมาฮอดเนาะ นะครับ เสียสิมาฮอดเพิ่นก็ได้หลายแล้วล่ะ ครับ แหคุณพ่อปลาสลิดบ่พ่อ ครับ ปลาสลิดนะพี่น้องเนาะ ลุ้นๆ ครับพี่น้องครับ อ๋อ คุณแม่ถืกปลาสลิดครับ ปลาตองบ่แม่ ปลาตองปลาขาวเนาะ นะครับ มันๆ นางเอกมื้อนี้นะครับ พามาหาน้องเต้ มาหาฮ่องเต้ครับ วันนี้ มาพี่น้องเนาะ
มันแก้ไม่ออกนะพี่
อ่ะ ครับ มาลุ้นกับฮ่องเต้นะครับ โอ้ ถืกปลาดุก เพิ่นก็ได้ เอาตะกล้องมา มันๆ สะดุ้งเพิ่นเอาลงครึ่งหนึ่งพี่น้องครับ เอาลงครึ่งเดียว มันก็ย้อนกระเดื่องกระหยังดอกเว้ย ก็สิได้ลงครึ่งเดียวก็ได้ เนาะ
ถอดคันกระดุมเลย คือมากัดเจ็บแต่ละ
นะครับ อ่ะ ทางนี้ครับ เป็นปลาขาวน้อย ปลาขาวนาบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ครับ มาบ่ทันเพิ่นเปิดใหม่ๆ นะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงแล้ว บ่าวน้อยมาฮอดก็ 10 โมงแล้วพี่น้องครับ ครับ เอา ลุ้นหม่องนี้ล่ะพี่น้องครับ นางเอกมื้อนี้เอาฮ่องเต้เฮานี่ล่ะ เนาะ นะครับ เจ้าถิ่นเพิ่นก็ได้ ทางหนองบัวสิมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับ ก็ถือกันดีอยู่พี่น้องครับ มันๆ นะครับ เอามาลุ้นครับพี่น้องครับ วันนี้ฮ่องเต้สนับสนุนโดยนะครับ ใส่เสื้อของทีมงานนะครับ แม่พลอยแฟมิลี่เนาะนะครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ทางฮ่องเต้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มันๆ ครับพี่น้องครับ ปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาดุกใหญ่ เอามาลุ้นฮ่องเต้ครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับ เป็นจังใด โอ้ย โอนโตนเอ็นเตนขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ ดึงสะดุ้งตึ๊บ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 ขึ้นมาแล้ว อากลากพี่น้องครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ปลาขาว ปลาสะแงงนะครับ ตัวใหญ่เนาะ มันมานครับ เพิ่นพากัน บ่แม่น 8 โมงพุ้นบ่ บ่าวน้อยมาฮอดก็ 10 โมงเนาะ มาบ่ทัน ช่วงใหม่ๆ เนาะ โอ้ เซียนเต๋า เซียนเต๋านี่ลาวดังเด้อพี่น้อง รุ่นดังนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นก็ถืกดีคือเก่าเนาะ ตั้งแต่บ่าวน้อยมาฮอดเพิ่นก็ถืกดีครับพี่น้องครับ ขาวอากลากขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอ้า มันหมานเนาะพี่น้องเนาะ หนองบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ บ่าวน้อยยืนอยู่ช่วงกลางเนาะ นะครับ นี่ล่ะ ซ้ำในกล้องของบ่าวน้อยให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนะครับ ว่าราคา 50 บาทครับพี่น้องครับ มันหมานกันอยู่ครับ แหก็ถืกอยู่ สะดุ้งก็ถืกดีเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นเบิ่งเซียนเต๋าครับ โอ้ แล้วก็หมานอยู่สองตัวครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มันหมานครับ ทางนั้นก็ได้ ทางเก่านั่นละ สะดุ้ง 7 ศอกครับพี่น้องครับ ยังหมานอยู่คือเก่า ปูนพี่น้องครับ ปูนดังปูน อากลาก อยู่ไกลโพดเนาะ บ่ได้ย่างไป อรุณครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดน้อ ฮ่องเต้ ปลาสะแงงหัวสุบ <laughs> ดึงแฮงอยู่พี่น้อง อ่ะ เต้นแล้วพี่น้องครับ เต้นแล้วเนาะ โอ้ ปลาขาวสูตรครับพี่น้อง ปลาตองครับ เพราะมันดึงแฮงดอก เอา มันมัน มันกว่าหมู่อยู่ดอก เหลียวเบิ่งลาว แต่ย่างมาฮอดพ่อใหญ่เพิ่นว่า โอ้ มีเห็นฮ่องเต้ล่ะ ถืกหลายกว่าหมู่ว่าซั่น แต่เริ่มเปิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยมาบ่ทันนะครับ ทางนั้นก็ถืกดีเป็นตาหน่าย เอาละครับ ทางนั้นก็ได้ ถืกดีอยู่ เอาเซียนเต๋า เป็นจั่งใดครับ อากลาก โอ้ ลาวนี่ก็หมานเนาะ ไปทางใดลาวก็หมาน เซียนเต๋า อันนี้สมัครเล่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ตั้งใจมาตึกดอก มานำบ่าวน้อยนี่ล่ะนะครับ มาเบิ่งฮ่องเต้ยกยอ ยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากมา เลยพาเพิ่นมา พอดีมีสะดุ้งว่าง เพิ่นก็เลยกางลงครับพี่น้องครับ เอาละครับ มาลุ้นเบิ่งฮ่องเต้อีกจักบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย พุ้น ทางพุ้นถืกปลาค่อ ถืกปลาตองครับพุ้น บักใหญ่เลยพุ้น หากอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นครับพี่น้องครับ ลุ้นครับ
จะบอกแล้วพูดเอาปลาเข็ง ปลาเข็งบ่ละ
เต้นดงเดงดงเดงแล้วครับพี่น้องครับ นั่นเด้ ปลาตองอีกแล้ว โอ้ อากลากขึ้น คือเก่าแล้วก็ได้ นะครับ มันๆ พี่น้องครับ ปลาสะแงง หัวสุบเต็มอยู่นะครับ เอาไว้หั่นละ มันบ่หลุดดอก <laughs> เอาบัดสุดท้ายก็ได้ดอกเนาะ ยก ยก เซียนเต๋ายก อันดี มันมานอยู่แล้วก็ได้ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จั่งใดบ่าวน้อยก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยคือเก่านั่นล่ะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยหาคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวน้อยต้องลาพี่น้องไปก่อน พ้อกันคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ